น้อยจ้ะพี่น้องฝนกำลังมาเออระวังพุทไอ้มะเขือเทศแม่โบต้าออกน้อยแล้วพี่น้อง เฝ้าทนุถนอมจนว่าหดเศร้าหดแรงแต่งงาข้างล่างโอ้ยระเบิง บ่ได้หดน้ำบ่เลยเอ้ยคิดพอว่าสิมาหดน้ำกำลังมาหดน้ำ <laughs> พี่น้องเอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วนี่แม่โบต้าชอบกินมะเขือเทศ กินมะเขือเทศสดกินกินกับอันนี้นี่หักแล้วเนี่ย แม่โบต้าแต่ว่าถ้าให้แซ่บต้องลูกแบบนี้ค่ะทุกคน มะเขือเทศสวนพุทราสวนแม่โบต้าอยู่ข้างๆสวนพุทรานะคะ ทุกคนออกหน่วยแล้วเห็นปะ นี่แหละคนความสุขปลูกได้ได้น้อยก็ดีใจพี่น้องแล้วเบิ้ง เหลืองเต็มต้นไปหมดเลยนิมิตหมายดีๆของเรานะคะ ทุกคนบักฮวงดกเต็มต้นแล้วบักเขือเทศกระดกมาเด้อพี่น้องมายามแม่โบต้ามีแนวสู้กินแล้วนี่ ตำบักฮวงใส่มะเขือเทศสวยๆพี่น้องเราเบิ้ง ดูสิความสวยของเธอ ตอนมันเขียวมันก็เห็นบ่หลายปานใดเนาะบัดสุกแล้วเอ้ย <laughs> ดีใจเลี้ยวไปแล้วเบิ้ง อันนี้คือยังบ่ครึ่งทางเด้ต้นมะเขือเทศมันจะอายุยืนเฮาสิเอาปุ๋ยเดี๋ยวแม่โบต้าสิเอา ฝุ่นมาใส่อีก ตอนนี้แห้งบ่ได้หดน้ำมาสองมื้อ หัวเพิ่นหน่วยดกอยู่แต่ว่าอั่นเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่งมาใส่สูตรปุ๋ยไปไปสองรอบแล้วบัดนี้บ่มาอยู่แต่ว่าเฮาไปตัดแต่หญ้าเนาะก็เลยบ่ได้หดอันนี้ ต้นเล็กต้นน้อยกำลังงามพี่น้อง ว้าวสวยแห้งสวยแห้งแล้วเบิ่ง สะออนบ่พี่น้อง สวยๆเลย เอ้ยคนปลูกก็ต้องการแค่นี้ล่ะ ออกหน่วยดกๆงามๆได้กินได้เก็บกิน ดีใจจังเลย พี่น้องเอ๋ยระเบิง <laughs> สะอ่อนแห้ง สวยๆจ้า พี่น้องระเบิง ภูมินี่นี่ฮอดปีใหม่พุ่นเด้ถ้าดูแลดีๆเนี่ย อายุฮอดปีใหม่เด้เด้ เพื่อสิขึ้นข้างแม่บ่ตาเฮ็ดข้างไว้เรียบร้อยแล้วยามว่างจากกันสามเขาเช้าเมื่อยยามมื้อแลงบ่อยากอยู่ในน้ำก็มาเฮ็ดข้างไว้ถาเพิ่น แต่แม่บ่ตาคนสิบ่ค่อยถ่ายลงคลิปนี่เฮ็ดข้างมะเขือเทศ มีโอกาสสูงแบบท่วมหัวเราเลยนะทุกคน แม่โบตาเฮ็ดไว้แบบนี้เลย เพราะว่าตอนตะกี้ปลูกได้แนวมานี่ข้างบางซูบออก เพิ่นสิสูงแบบสูงไปเรื่อยๆ แต่เราต้องบำรุงดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิอยู่ในกระถางข้างล่างมันสิเป็นหญ้าอิหยังบ่ หญ้าที่แบบแข็งๆน่ะ แม่โบต้าจะไม่ จะบ่ให้เพิ่นหญ้าขึ้นปกตินี่หญ้าสิขึ้นหลายก็เลยเอาผ้ายางมาปู มันก็สิยากกับการที่แบบว่า ต้องรดน้ำดูต้องบำรุงดินดูๆนี่ ข้างบักยางสูงเลยพี่น้องนี่ โค้งมากเลย เอาคลิปมาฝากพี่น้องประมาณนี้ค่ะ ฝนลงเม็ดแล้วหุ่น <laughs> ฝนลงเม็ดเลยเอาอยู่ข้างสระน้ำเรา เอาดกๆมาฝากกำลังว่าสิเก็บฝนก็มาพอดีพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุด ลูกเต้าก็อยู่สวน ไปทุกคนกลับบ้าน บ่แม่นกลับบ้านเขาเถียงนา เก็บลูกแดงๆไปชิมก่อน ของโปรดแม่โบต้าเลยคืออันนี้ ว้าว ตอนแรกเพิ่นสิออกรุ่นแรกนี่จะเป็นพึ่งรุ่นแรกค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องโอ้ย ฝนก็ลงเม็ดหนาล่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ